สวัสดีครับเพื่อนๆ
คน
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีปัญหาเหมือนผมนะครับ
หลายคน
เวลาเราต้องการที่จะสร้างชื่อ หรือว่าหาไอเดียสำหรับการสร้างเพจเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาว่า เอ๊ะ เราจะใช้ชื่ออะไร แล้ว domain name อ่ะมันจะมีซ้ำหรือเปล่า วันนี้เรามีเครื่องมืออย่าง DomainTyper ครับ เป็นตัวช่วยในการกรองว่าโดเมนเหล่านั้นมีการใช้งาน รวมไปถึงโซเชียลต่างๆ ด้วยหรือเปล่า วิธีการใช้งานง่ายมากครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ domaintyper.com ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราลองค้นหาคำที่เราต้องการจะใส่เข้าไป อย่างเช่นของผมจะใส่คำว่า TamKung นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรากด enter ระบบก็จะขึ้นนะครับว่าโดเมนแต้มคุงจุดๆๆมีอะไรว่างบ้าง อย่างเช่นตรงนี้ครับ .com ไม่ว่างแล้ว .net ไม่ว่างแล้ว แต่มี org ออนไลน์ว่าง รวมไปถึง co app info mobi shop blog หรือเราจะเพิ่มนามสกุลอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ตามแต่นะครับ .me แต่ทีนี้เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันมี generator ให้ครับ เพื่อใครบางคนอยากได้ชื่อนั้นๆ แต่โดเมนไม่ว่าง เราต้องการนามสกุลอื่น หรือชื่อตามท้ายนะครับ ระบบ generate ก็จะขึ้นมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น TamKung Meta ซิปปี้ TamKung